เหมือนเดิมครับวันนี้มาเปิดรุ่นเนื้อพระขุนแผนแสนล้านของพ่อพัฒน์ ปุญญกโมวัดห้วยด้วนนะครับ นี่มีสองลุ้น ครั้งที่แล้วได้เนื้อธรรมดา ไอ้เนื้อที่เป็นธรรมดาก็กับตะกรุดเงินนะ มาดูองค์นี้นะ โหสวยงามเลยนะครับ สีม่วงนะ เม็ดพลอย แจ่มอยู่นะครับองค์นี้ มีเม็ดพลอยนะครับเม็ดใหญ่ๆนะครับ ให้ดูขอดูโค้ดด้านหลัง โค้ด1070นะฮะเอ๊ะ3070 3070นะโค้ด สีคล้ายๆกับองค์ที่แล้วครับ แต่สีม่วงเด่นกว่านะ สวยงาม เรามาดูในใบรายการนะว่าเป็น รายการที่เท่าไหร่นะสวย กลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่ง ได้ตะกรุดเพิ่มอีกสักองค์ก็คงจะดี เพราะได้ตะกรุดเงินไปแล้วหนึ่งองค์ ห้อยคอเลยนะครับ โอ้โหเนื้อนี้อยากได้อยู่พอดี กลิ่นหอมมากนะครับ เนื้อสีออก ขาวๆนวลๆนะ มีครับมีเม็ด ผงพลอยเหมือนมีตะ เนื้อตะไบโรยนะฮะ โค้ด โอเค โค้ด1402เนื้อขาวนี้ยังไม่ได้นะครับ เนื้อขาวล้วนเนี่ย ต้องไปดูนะครับว่าเป็นเนื้ออะไร ในใบรายการนะครับ กลิ่นหอมมันอ่อนนะครับ แต่ละองค์ไม่เหมือนกันจริงๆนะ สวยงามมาก มันผงก็สักอย่างเคลือบ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ สวยงามนะครับ มีศิลปะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ประจำตัวนะครับ เก็บเข้าลังอีกหนึ่งองค์นะครับอีกสององค์นะครับ รุ่นนี้มีสี่แล้ว